โอ้ มาครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่ในรถยนต์ Mercedes-Benz C250 CGI นะครับ รถคันนี้เป็นรถเป็นปี 2012 รหัสตัวถัง W204 นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาลองขับให้ดูนะครับ วันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้จะพิเศษ นิดนึงนะครับสำหรับ W204 นะครับ คือจะเป็น Keyless Go นะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม Start Stop อันนี้เป็นเพียงรุ่นเดียวนะครับ ที่เป็น Keyless Go นะครับ แล้วก็เป็น Smart Entry ทั้ง 4 บาน คันนี้จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ มีทั้งหมด 3 โซนนะครับ ก็คือจะเป็น ซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับเย็นฉ่ำเลย เดี๋ยวผมเปิด จอกลางไป นี้ก็เป็นการนะครับมี เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้2เครื่อง แล้วก็มีระบบ Navigator ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ จะมีกล้องถอยด้วย พร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ 10 จุด เลย ตัวเครื่องนะครับ ไปให้ดูแล้ว เบาะคนขับนะครับ เป็นเบาะนวดด้วยนะครับนี่ ก็อันนี้ เบาะ เป็นเบาะนัปป้านะครับเบาะหนังวัวแท้ครับสีน้ำตาลนะครับ เป็นรุ่นเดียวนะครับของ C Class W204 นะครับ ที่เป็นสีน้ำตาล ครับถ้าเป็นรุ่นอื่นจะเป็นเบาะสีเทา ครับ อันนี้เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับ เป็นซิน4สูบแถวเรียง หัวฉีดแบบ Direct Injection นะครับ พร้อมเทอร์โบชาร์จนะครับ ลูกใหญ่ถึงลูกนะครับ ให้แรงม้าสูงสุด 204 แรงม้านะครับ แรงบิด 310 นิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่งจาก0ถึง100ตาม spec sheet นะครับ ก็คือ 7.1 วินาที อัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ 17 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ช่วงล่างนะครับ เป็นแบบ อิสระปีกนกคู่นะครับ ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ส่วน โช้คนั้นอันนี้เบิกใหม่นะครับ เป็นโช้ค Koni Special Active นะครับนำเข้าจากเนเธอร์แลนด์ ของรุ่นนะครับ เบิกผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับตัวโช้คเขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะสามารถ ปรับความนุ่มความแข็งได้ ตามสภาพถนนนะครับไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับ ใช้วิธีการเปิดปิดวาล์วให้น้ำมันไฮดรอลิกนั้น ไหลเข้าออกกระบอกโช้คได้ มากได้น้อย แล้วแต่ อุณหภูมิของน้ำมันไฮดรอลิก คือถ้าถนนขรุขระเนี่ยน้ำมันไฮดรอลิกเขาจะมีความร้อนสูง ก็จะทำให้ วาล์วมันเปิด น้ำมันไฮดรอลิกก็จะไหลเข้าออกกระบอกโช้คได้มากขึ้นนะครับ ระยะยืดยุบของกระบอกโช้คก็จะสูงขึ้นทำให้รถนั้นนุ่มขึ้นกว่าเดิม ส่วนในทางเรียบ นะครับ วาล์วเขาก็จะปิดลงทำให้น้ำมันในกระบอกโช้คนั้นไหลได้น้อยลง ระยะยืดยุบของโช้คก็จะน้อยลงด้วยนะครับ ก็จะทำให้ รถนั้นเกาะถนนได้มากขึ้น อันนี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ ล้ำสมัยมากนะครับ ในยุคสมัยนั้น นะครับ ก็จะมีระบบ ควบคุมการทรงตัวนะครับ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Mercedes-Benz เขานะฮะ แล้วก็ เบรกดิสเบรก4ล้อ พร้อมระบบช่วยเสริมแรงเบรกนะครับ ระบบกระจายแรงเบรก แล้วก็มี ABS ด้วย ถุงลมนิรภัยทั้งหมด 10 จุดนะครับ 10 จุด รถนี้ต้องบอกเลยว่าอัตราเร่งดีมากนะครับน้ำมันที่ผมใช้ ก็คือจะเป็น แก๊สโซฮอล์95 นะครับ จริงๆตามสเปคโรงงานนะครับ ก็คือรถประกอบในไทยเนี่ยจะสามารถใช้น้ำมัน E20 ได้ นะครับ แต่ว่าใช้แก๊สโซฮอล์95 ดีกว่า เพราะรถกำลังเขา ค่อนข้างสูงครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ กระจกมองข้างฝั่งคนขับก็เป็นตัดแสงอัตโนมัติด้วยเหมือนกันนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ Rack and Pinion นะฮะก็คือที่ความเร็วต่ำเนี่ยเขาจะ มีความ ไว นะครับทำให้เรามีความคล่องตัวมากที่ความเร็วต่ำส่วน ที่ความเร็วสูงเนี่ยเขาก็จะตึงมือมากขึ้นนะครับ ค่อยๆตึงโหมดการขับขี่มี2โหมดนะครับ มีโหมด Eco กับโหมด Sport นะครับ ก็วันนี้รถเยอะนะครับคงไม่ได้ลองโหมดสปอร์ตให้ได้ดูกัน ถามว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน 17 กิโลเมตรต่อลิตรนั้นเป็นไปได้จริงไหม ถ้าขับระยะทางไกลๆนะครับทำได้นะครับ อันนี้ทำได้จริง แต่ว่าส่วนใหญ่ขับใช้งาน ตามปกติเนี่ยผมขับ อยุธยาสระบุรีนะครับเกือบทุกวัน ก็ได้อยู่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ถ้าขับในเมืองเนี่ยอย่างรถติดๆอย่างเงี้ยก็ตกประมาณ 11-12 นะครับอันนั้นคือในเมืองนะครับ แต่ว่าถ้าขับชิวๆเรื่อยๆอย่างนี้ก็ประมาณ 14ขับไปลงไปเที่ยวอะไรนะครับ 14 กิโลเมตรต่อลิตรได้อยู่ เนียนนะครับเนียนได้เนียนมาก แต่เย็นนะครับ ฟิล์มเปลี่ยนมาก็ประมาณ3 ปีแล้ว3 ปียางเป็น Bridgestone Turanza นะครับ T005A 17 นิ้วนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนมาประมาณ 2 ปีแล้วเหมือนกัน ครับ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ผ้าเบรกต้องเปลี่ยนมานะครับ ทั้งหมด4ล้อเลยใช้งานได้อีกยาวๆ โอเวอร์ฮอลตามระยะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย ครับตามระยะกรองแอร์เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เกียร์ครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ7 speed นะครับ เป็น dual clutch ด้วยนะฮะ นั้นอัตราการเปลี่ยนเกียร์นะจะค่อนข้างเร็วนะครับและให้ feeling การขับขี่คล้ายๆกับ ขับรถเกียร์ manual เลย ครับคือ เนียนนะครับเนียนนะครับ เขาโค้งเนียนๆไม่ได้เบรกเลยนะ ผมได้ให้ดูนะครับผมได้ให้ดู อันนี้โหมด eco นะครับยังไม่ได้โหมดสปอร์ต รถเยอะนะโหมดสปอร์ตยังไม่กล้ากดเท่าไหร่มี manual ให้ด้วยนะครับ shift ขึ้น shift ลงก็จริงๆแล้วไม่ได้ใช้หรอกเพราะรถเขาค่อนข้างฉลาดนะครับระบบ ESP เนี่ยช่วย ในเรื่องของการขึ้นเขาลงเขาด้วยนะ หาที่ทางตรงยาวๆนะครับแต่ผมกดโหมดสปอร์ตแล้ว วูบไปเลยนะครับกล้องหงายเงิบไปเลยนะครับโหมดสปอร์ตของเขาแรงจริง ก็ ใช้เฉพาะตอนเร่งแซงก็พอนะครับ ขึ้นเขาลงเขาไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ใช้โหมดธรรมดานี่แหละ แล้วก็คอยแตะเบรกเหยียบเบรกเดียวก็พออันนี้ก็ ขับเรื่อยๆกินนวลชิวๆก็ สบายนะครับ ขับสบายมาก ขับทางไกลนี่ไม่มีเหนื่อยเลยผมขับไปเที่ยวกาญจนบุรีนะครับ ขึ้นไปน้ำตกเอราวัณลงมา สบาย ผมขับไปกลับที่อำเภอสูงเนินนะครับโคราช ไปเช้าเย็นกลับนะครับไปธุระโหสบายสบายมากจากอยุธยาไป สูงเนิน ไปกลับ7 ชั่วโมง ไปทำธุระอีกไปทำงานอีกโอ้ กลับมาไม่มีเหนื่อยครับ ภายในตกแต่ง ด้วยหนังไม้ป้าแท้นะครับประตูตรงนี้เป็นลายไม้ครับเป็นลายไม้สลับ กับ กลิตเตอร์สีทองนะครับเวลาโดนแดดจะเป็นสีทองสวยงามมาก ดูดีนะครับ ไม่แก่ไม่เชยผมบอกเลยว่าอันนี้ คันเดียวในตลาดจริงๆตอนนี้ หายากมากครับเพราะว่ามือหนึ่งเขาขายอยู่3.3 ล้าน ตอนออกห้างตอนนั้นนะครับ ราคามันเทียบเท่า E-Class เลย E-Class ตัวล่างสุดนะก็เลย ไม่มีใครเขาออกกันมา น้อยมาก ไปหน้าเป็นออโต้นะครับออโต้เปิดปิดแล้วก็เป็น auto high beam ด้วย ระบบที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบ อัตโนมัตินะครับ เซ็นเซอร์ นะครับหน้า6หลัง4กล้องมองทาง ไฟหน้า ปรับองศา หันตามพวงมาลัยนะครับ ไฟหน้าปรับองศาหันตามพวงมาลัย หน้าปรับองศาหันตามพวงมาลัย มีระบบเบรกโฮให้นะครับ มีระบบ ช่วยจอดทางลาดชันด้วย นี่ดู รถผมใช้เองนะครับ บำรุงรักษาอย่างที่ ทั้งภายในและภายนอกนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ส่วนราคาขายก็อยู่ในคำอธิบายนะครับผม เพราะว่าอาจจะมีการปรับ เปลี่ยนแปลงเพิ่มลดนะครับตามสถานะ ของราคาตลาดของรถนะครับนะครับผม เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสยังได้เจอกันอีกนะครับครับสวัสดีครับ เปิดหัวรถสักหน่อย ระบายความร้อน